สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ ครูไทบ้านนอกครับ มาแล้ว มาแล้วคือเก่าครับ ช่วงนี้ก็เงียบหายไปโดนเติบครับ นี่ อันนี้คือบรรยากาศเนาะ ไร่พี่สาว เพิ่นปลูกยางไว้นะครับ ปลูกยางไว้โดนเติบแล้วล่ะครับ นะ กะพอกรีดแล้วครับ เพิ่นก็กรีดแน่แล้วครับ ช่วงนี้ยางมันผลิใบ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้กรีดครับ เนาะ อันนี้ย่างลงมาข้างล่างครับ ย่างลงมาข้างล่างมาชมบรรยากาศนะครับ เดินออกกำลังกายยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ มานอนนาหลายมื้อแล้วครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีดี อยู่ตามท้องไร่ท้องนา ต้นมะละกอ ปกติต้นมะฮุ่งต้นนี้ดกดก แต่ว่าก็สอยไปกินเกือบหมดแล้วครับ อยู่โพนนี่พี่น้อง สมัยตะกี้ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นพาปลูกหมากพริกหมากเขือหมากฮุ่งไว้ตามโพนครับพี่น้อง ก็ได้กินเด้ เพราะว่าช่วงหน้าฝนมามันสิหึม มันสิแฉะเนาะ มันก็สิทำให้รากเน่า เพิ่นก็เลยมีความคิดว่า เออ ปลูกไว้ตามโพนก็ได้กินคือกันนี่ครับ ก็ปลูกไว้หลายปีแล้วครับนี่ ก็ได้กินคือกันครับ แต่ว่าช่วงนี้ผลมันหมดแล้วครับ เก็บไปตำนำพร้อม ฝั่งทางโน้นที่ไถๆ อยู่ตรงโน้นก็เป็นของพี่สาวเหมือนกันนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดปลูกยูคา เฮ็ดนาแน่บ่ ไปจั่งซั้นครับ นี่บรรยากาศนะครับ สวนยาง สะออนนำเพิ่นอยู่ครับ แต่ว่าเจ้าของบ่ได้เฮ็ดดอก <laughs> แต่ว่าก็มาเบิ่งซอยเพิ่น แค่มาเบิ่งแหละว่าครับ เบิ่งอีหลีเด้ <laughs> เบิ่งอีหลี บ่ได้ซอยเพิ่นเฮ็ด เพิ่นถางเพิ่นหยังเด้ เออ มาช่วยเพิ่นดูเนาะ แต่ว่าต้นก็ดีแล้วล่ะครับนี่ ต้นใหญ่แล้ว กรีดแล้วนะ แต่ว่าหน่อยต้นแน่จักหน่อยครับ ทั้งสวนนี่อยู่สิประมาณ 500 กว่าต้นบ่เพิ่นว่า แต่ว่ามันก็ตายแน่ครับ ก็เหลือแบบ เหลือสิอยู่ประมาณ 300 กว่าต้นนี่แหละ ก็ เพิ่นก็เฮ็ดตามสภาพครับ เพราะว่าดินมันก็ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ เพราะว่าดินมันเป็นขี้หินแหมพี่น้องนี่ มันเป็นขี้หินเนาะ เป็นขี้หินมาเลยนะ แล้วก็มันไม่ค่อยอุ้มน้ำเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาแบบบ่เจริญงอกงามเท่าที่ควรครับ ก็ได้ตามเท่าที่ได้เนาะ บ่เป็นหยังครับ พอใจในสิ่งที่ตนมีครับ เดินออกกำลังกายไปเรื่อยพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับ ท้องไร่ท้องนาบ้านเราครับ บรรยากาศดีดี แต่ว่ายังเว็นฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเด้ ครับ มื้อนี้ครูไทบ้านนอกก็ขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกับครูไทบ้านนอกครับ เพื่อครูไทบ้านนอกสิได้ทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่คู่สู่คนเด้อ สวัสดีครับผม